สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับวันนี้บ่าวราญพาพี่พาน้องมาทำอาหารครับผม
มาซุปเห็ดเนาะ ซุปเห็ดกระด้างที่เราเก็บไว้เนาะจ้ะ
นี่ ครับ ตอนเราจะทุบ เราก็
ตอนนี้เราก็ เราแช่น้ำไว้เนาะ แช่น้ำไว้คืนหนึ่งจ้ะตื่นเช้ามาซะน้องก็เอามาต้มจ้ะให้บ่าวราญเป็นผู้ทุบผู้สับเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้เป็นเห็ดกระด้างครับตัวนี้
แม่น
เห็ดเห็ดแห้งแท้ครับ
เห็ดแห้งเราเก็บมาไว้เนาะจ้ะ
แม่นครับ ขั้นตอนก็สิยุ่งยากแหน่จักหน่อยหลายขั้นตอนอยู่ครับเห็ดกระด้าง
แม่นตอนเราเก็บมาเพิ่นสิแข็งแรงเนาะเราก็ต้องเอามาแช่น้ำไว้เบิดคืนจ้ะตื่นเช้ามาจั่งเอามาต้มพอต้มสุกแล้วก็
แม่นครับ ข้าวออกมา
ปล่อยให้เพิ่นเย็นแล้วก็เอามาทุบมาสับเนาะ
แม่นครับ เอามาทุบก่อนจั่งสับครับเพราะว่าให้ อิหยังจั่งเอาทุบก่อนจั่งสับให้เนื้อเพิ่นนวลครับเพิ่นอั่นเข้าพริกเข้าเกลือดีครับถ้าเราสับเลยนี่ก็ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ค่อย เนื้อเพิ่นสิบ่นิ่มครับ
บ่นุ่มเนาะเวลาเราเฮ็ดกินก็สิบ่ค่อยแซ่บจ้ะ
อืม มันก็สิบ่เข้าพริกเข้าเกลือปานใดครับ
แม่นจ้ะ
เราทุบจั่งซี้ปั่นเวลาเราอั่นทำ ปรุงแล้วมันก็สินุ่มดีครับ
ก็สิบ่ได้เอาเบิดเนาะก็สิเอาเหลือไว้บัดเทื่อ
แม่น
พี่น้องมาให้เพิ่นไปซุปนำเพราะว่ายายอยู่บ้านใกล้ใกล้เลาก็ถามอยู่คันซุปให้เพิ่นกินนำก็ได้อยู่ดอกจ้ะแต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นต้องเฮ็ดกินเองเพิ่นจ้ะ
บ่ถูกปากเพิ่น
แม่น แต่ว่าก็คือเราต้มสุกเพื่อเรียบร้อยจ้ะ
ต้มเนื้อเราซุบบ่เบิดเราใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ครับมาซุบเทื่อละใหม่ก็ได้
เครื่องเคียงเราก็เดี๋ยวสิไปเอามาให้เบิ่งเนาะว่าแต่ว่าก็อาจสิบ่ครบเบิดทุกอย่าง
แม่นครับ
แต่มื้อเราสิป่นใส่กันกับปลาข่อจ้ะต้มปลาข่อสองตัวซะน้องตำแล้วเรียบร้อย
แม่นครับ
ตำไว้แล้วจ้ะ เออ นั่นผู้อยากก็มี คำละยี่สิบเด้อ ไปหาสะเดามากินในหำ พอละพอละ
พอแล้วครับ หลายเติบแล้วครับ
หลายแล้วจ้ะ ทุบแล้วก็มาหั่น ให้เพิ่นเป็น ชิ้นน้อยๆเนาะ
แม่น
แบบเฮ็ดใหม่คือกันเนาะคันเราแช่น้ำได้เนาะ
แม่น
แช่ถิ้มไว้จ้ะเพราะว่าคันบ่แช่เพิ่นก็ แข็งกินบ่ได้
ต้มเลยมันก็สิแข็งแรงครับ หอมคือกันครับ
ให้พี่น้องอย่าสั่งเด้อจ้ะบ่มีตอนนี้เราบ่มีเห็ดเนาะมีก็พอแต่ได้กิน
บ่มีครับ ปีนี้บ่มีเห็ดกระด้างเลยครับปีนี้เห็ดกระด้างบ่หลาย
เพราะว่าเห็ดเพิ่นออกบ่หลายเดะมันก็บ่ได้เหลือเนาะ
แม่นครับ บ่ออกออกเพิ่นออกบ่หลายคือคุปีเนาะ
แม่น
มันเก่าเลย กระทะพ่อด้วย
หั่นแล้วเราก็สิเอาใส่ครกตำอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ
ตำอีกเทื่อหนึ่งครับ
เกลือใส่ให้มันนัวๆจักหน่อย
พ่อใหญ่ก็สิทอดปลาใส่เกลือนัวๆเนาะ ผู้เฒ่าโบราณ ช่วงนี้ก็สิบ่ทันได้มีคลิปหาอยู่หากินเนาะ
แม่นครับ
เรายังยากหลายอย่างอยู่จ้ะ ค่อยเฮ็ดค่อยเก็บไป
หาเฮ็ดนำบ้านนำช่องนี่ล่ะซะก่อน ถ้าเห็ดออกพู้นล่ะครับจั่งพ้อกันเต็มที่
ใส่ตุ่มกับผักขอนแคนก็ พอได้ใส่อยู่ตุ่มเนาะพอได้เฮ็ดคลิปอยู่ดอกจ้ะแต่ว่ามันก็ต้อง
แม่นครับ ก็มันก็มี
ลงทุน บ้าน
<laughs>
บ้านเราซะเนาะก็ต้องมีรายได้เข้าบ้านนำแหน่นี่คือมื้อนี้เพิ่นก็สิเก็บบักทันเนาะ
แม่นครับ
เราค่ำๆก็สิได้ไปเอาบักทันมามื้ออื่นเช้ามาก็สิได้ให้บ่าวราญเลาะพอได้เงิน ซื้อกับข้าวพอได้ให้ลูกไปโรงเรียนจ้ะ ใส่ตุ่มเราก็ได้คลิปอยู่แต่ว่าก็ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ขายว่าง่ายเนาะบ่มีรายได้เข้ามาจั่งซี้นะจ้ะ
เราก็บ่ได้ขายครับ เพราะว่า ได้อยู่แต่ว่าก็พอบ่พอสิได้ขายครับ
แม่น เราก็ต้องหารายได้เข้านำจ้ะ
เราก็ต้อง หาแนวใหม่ไปนำครับ
แม่น
เพราะว่า เราสิเฮ็ดแต่อย่างเดียวก็บ่ได้ครับ
เออหั่นหั่นเลยผักแพรวนั่นก็หั่น หั่นหอมแดงนำเด้อ
อันนี้ก็บ่หลายบ่หลายปานใดนะครับนี่ เอามาทุบนี่ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะบ่หลายดอกปานใด
แม่น ผู้ลางคนเพิ่นก็ซุบใส่วุ้นเส้นเดะ
แล้วแต่
แล้วแต่ถนัด
แม่น
ถ้าพี่น้องแนะนำเราอยู่ว่าให้ซุบใส่กันกับผักผักเหมือดเพิ่นว่าบ่ได้เคยจักเทื่อจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ซุบแต่ว่าก็บ่มีผักเหมือดเนาะ
อืม บ่มีครับ
คันอยู่เอออยู่บุญทลิกนั่นคืออยู่จ้ะนี่เรามาอยู่บ้านเนาะ
อืมอืมก็เริ่มแก่ไปแล้วล่ะอันก็สิมีอยู่ดอกต้นเพิ่นปลงรุ่นก็สิมีอยู่
แต่ว่ามีมื้อใดว่างๆก็สิได้ไปใส่อยู่ดอกเนาะ
อืม มีอยู่ครับ
เดี๋ยวสิไปใส่ตุ่มไปหาเก็บผักขอนแคนให้พี่น้องเราเบิ่งอยู่ดอกจ้ะ พี่น้องเราบางท่านเพิ่นก็เก็บอยู่เนาะแต่ว่าก็ถือว่าบ่บ่หลายจ้ะผักขอนแคน รอเบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะช่วงนี้ก็ยังยากหลายอย่าง เดี๋ยวให้บ่าวราญหั่นก่อนเนาะจ้ะ
เราก็สิมาตำอีกเทื่อหนึ่งครับ
ตำให้เพิ่นเนื้อเพิ่นนุ่มเพิ่นนัวขึ้นเนาะ
แม่นครับ
ตำแล้วกะว่าเราพอใจแล้วเราจั่งได้เอา ป่นปลาลงเนาะจ้ะ
จั่งมาปรุงครับบัด พริกเราก็สิใช้เป็นพริกป่นเนาะ
อืม แต่ละสูตรก็ สิบ่คือกันดอกเนาะผู้ใด
อือแม่นครับ
มักแนวใดอยากใส่แนวใดถนัดแนวใดก็เฮ็ดไปจ้ะ
แต่ละโซนแต่ละพื้นที่เฮ็ดอาหาร ปรุงอาหารนี่บ่คือกันเดะครับ แต่ละหมู่บ้าน
เฮ็ดกับข้าวบ่มีผิดมีถูกดอกจ้ะอยากหยังใส่ไปโลด
อืม จั่งใดจั่งซี้
<laughs> ว่าแล้วสอนมาเนาะ
อืม ครับ โขลกไปเรื่อยเรื่อยครับให้เพิ่นนวลซะก่อนครับ
แม่
อืม แล้วก็ตำ
พอแล้วเนาะ
เนื้อที่แหละครับ
แม่นี่มาเบิ่งเครื่องเคียงของเราจ้ะ
ก็มี
อันนี้เป็นหอมเนาะเป็นหอมหอมปีเนาะ
ครับ
แล้วก็ผักแพรวจ้ะแล้วก็หอมแดงเนาะต้นหอมมันก็มีเด้แต่ว่าซะน้องบ่ใส่
กับ แม่นครับ อือ ก็คือ
นี่เป็นป่นปลาคอซะน้องตำแล้ว
ป่นปลา
อันนี้เป็นขัวงาเฮาจ้ะขัวแล้วก็ตำเนาะ
แม่นครับ
ก็จะมีนี่แหละจ้ะ
มัน เป็นเครื่องปรุงเรานั่นแหละครับ
พริก พริกป่นชูรสปลาแดกนี่แหละจ้ะมา
แม่นครับ
แต่ว่าสิบ่เอาเบิดได้ป่นปลานี่หลายโพด
บ่เบิดก็ไว้จะ
แบ่งไว้
แบ่งไว้ที่
แบ่งไว้อันนั้นเนาะแบ่งไว้ป่น
ใส่อีกนี้
เดี๋ยวเราตำก่อน ฝากเรื่องแห้งไก่ได้จ้ะใช้กับแนวกินนี่
น้ำ น้ำ เอาน้ำมาใส่จักหน่อย
บ่ มันสิเมือด
วานนี้ก็ไปทำการถอนฟันมา เอาละ
ใส่งาเข้าไปนี่หอมขนาดเลย
อืม งาข้าวคั่วหัวหอมใส่นี่นะ
ข้าวคั่วเราก็สิใส่ไปนำจักหน่อยอยู่เนาะ
แม่นครับ
ใส่ทั้งข้าวคั่วทั้งงาจ้ะ มีกลางปลาพอ พอแล้ว
พริกป่นเข้าไป หมดเลย เลย
อุ้ยเดี๋ยวมันบ่เผ็ดตัวบ่าวเจ้า ผงนัวหนึ่งช้อนเต็มเต็ม ข้าวคั่วนี่สิบ่ใส่หลายเท่างาปานใด เนื้อซะก่อนเนาะ
ขอลงของครบต่างๆ
จากปลา อืมใส่แต่ข้าวคั่วก็หอมล่ะ อ่าใส่หลายๆเนาะจั่งหอม
อืม
ใส่ปลาร้า
ปลาร้า ใส่แหน่เด้อใส่ตอนน้ำต้ม
เออหอมอยู่
ปลา
ใส่หอมไปเลยเนาะพร้อมกันไปเลย เอาเบิดเลย
เบิดเลยนะ
โคกกันหน่อยโพดละบัด
ใส่แล้วผมตำเข้ากันได้ที่ก่อนครับ จั่งมาเบิ่งอีกขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนต่อไปยังเหลือติ ฟิล์มติบัด
ขั้นตอนชิมเด้บัด <laughs> ชิมเบิ่งก่อนเถอะ
เดี๋ยวเนาะซะก่อน
น้ำลายไหลเลย
มันโคตรแห้งได้เจ้านี่
หอมห่วยๆนะ หิวข้าวเบิดคืน
โอ้ยกินข้าวหลายหนึ่งคืนจะไม่หิวของมันคืนนี่ เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ก่อน
อืมครับเมนูเรา ซุปเห็ดเราแล้วนะครับ
โอ้เขียนออกตัวดีแฮะ
อืมอืม
โอ้ยผู้ทากินข้าวผู้ทา
อืม
เด้อจะมากินซุปเห็ด น้ำหอมสองคนนะมาเนาะ
อืมครับกินข้าวเช้านำกันเด้อครับ
จ้ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่บ้านเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่เนาะ
อืมครับ
คลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีแห้งร่ำรวยร่ำรวยจ้า